สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ มีรายงานข่าวนะครับว่าทางด้านในส่วนของสตีฟแอนเดอร์สันโฆษกตำรวจแวนคูเวอร์ประเทศแคนาดาและเจ้าหน้าที่ตำรวจกว่าหนึ่งร้อยนายถูกส่งเข้าไปสลายการชุมนุมในขณะที่มีบรรดาผู้ประท้วงที่สนับสนุนกลุ่มปาเลสไตน์ได้ไปปิดล้อมร้านอาหารแห่งหนึ่งในแวนคูเวอร์ในขณะที่นายกรัฐมนตรีจัสตินทรูโดนั้นกำลังรับประทานอาหารค่ำในช่วงเย็นวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะครับเจ้าหน้าที่ได้รายงานข่าวว่าผู้ประท้วงนั้นได้เข้าทำการปิดล้อมร้านอาหารดังกล่าวแล้วก็มีการเผชิญหน้ากับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับจนทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจบางรายได้รับบาดเจ็บและผู้ชุมนุมบางส่วนนั้นก็ได้รับบาดเจ็บเช่นเดียวกันจัสตินทรูโดนั้นถูกผู้ประท้วงบุกเข้าที่ร้านอาหารซึ่งเป็นร้านอาหารอินเดียนะครับอีกฟากหนึ่งของเมืองขณะที่วิดีโอถูกโพสต์บนสื่อสังคมออนไลน์นั้นก็มีการเผชิญหน้ากันระหว่างทางด้านผู้ประท้วงกับจัสตินทรูโดระหว่างที่เขานั่งอยู่ที่โต๊ะพวกเขาส่งเสียงในการดำเนินการบอกว่าให้จัสตินทรูโดนั้นได้มีการดำเนินการตกลงข้อหยุดยิงในอิสราเอลกับปาเลสไตน์พร้อมตะโกนว่าคุณมันน่าอดสูและก็บอกว่าจัสตินทรูโดนั้นคุณให้เงินสนับสนุนการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นะครับชาร์ลอตเคสซึ่งเป็นแกนนำร่วมกับกลุ่มที่มีการดำเนินการประท้วงในครั้งนี้ก็ได้บอกกับผู้สื่อข่าวนะครับว่ากิจกรรมนี้เป็นความเคลื่อนไหวเรียกร้องให้แคนาดาแสดงจุดยืนอย่างจริงจังต่อปฏิบัติการทางทหารของอิสราเอลในฉนวนกาซา จัสตินทรูโดได้ออกมาเรียกร้องไปยังเบนจามินเนทันยาฮูให้แสดงออกถึงความอดทนอดกลั้นขั้นสูงสุดในปฏิบัติการทิ้งระเบิดใส่ฉนวนกาซาซึ่งฆ่าชีวิตชาวปาเลสไตน์ไปแล้วมากกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คนหลังจากที่อิสราเอลประกาศสงครามกับกลุ่มฮามาสตั้งแต่วันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นนั้นปรากฏว่าเนทันยาฮูก็ออกมาปฏิเสธเสียงวิพากษ์วิจารณ์ของจัสตินทรูโดยืนยันว่ากองทัพของอิสราเอลนั้นไม่ได้มีการตั้งใจเล็งเป้าหมายเล่นงานพลเรือนและยืนยันว่าสิ่งที่กระทำลงไปนั้นผู้ที่จะต้องรับผิดชอบกับความสูญเสียที่เกิดขึ้นในฉนวนกาซาไม่ใช่กองทัพอิสราเอลแต่เป็นกลุ่มฮามาสเท่านั้นที่จะต้องเป็นผู้รับผิดชอบต่อผู้เสียชีวิตทั้งหมดในฉนวนกาซานี่เป็นความเคลื่อนไหวนะครับที่กำลังเกิดขึ้นเพราะว่าตอนนี้เริ่มที่จะมีคนนั้นไม่พอใจมากยิ่งขึ้นนะครับกับการกระทำของอิสราเอลและก็นี่แหละครับออกมาประท้วงโดยเฉพาะลุกลามไปที่หลายประเทศด้วยกันในแคนาดานั้นเนี่ยผู้นำถึงกับตอนนี้เนี่ยนะครับเรียกว่าตกอยู่ในอันตรายทีเดียวแม้ไปทานอาหารในร้านอาหารนั้นก็ยังมีผู้ชุมนุมประท้วงนั้นเนี่ยครับไปกดดันให้เขาแสดงจุดยืนในการที่จะต่อต้านอิสราเอลและเลิกสนับสนุนอิสราเอลเลิกส่งเงินช่วยเหลืออิสราเอลอีกต่อไปนี่เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะครับที่ช่อง THA Internews นั้นก็ติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่อง THA Internews ด้วยครับ